สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ พบกับมิสเตอร์ใจความและบ้านสวนปู่ย่าอีกครั้งครับ วันนี้นะครับจะมาอัปเดตมะเขือนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นลูกนะครับ ก็พอจะเก็บกินได้แล้วนะครับ วันนี้ นะครับ ห่างจากคลิปก่อนหน้านี้2อาทิตย์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันกำลังเป็นดอกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ มีลูกนะครับ พอเก็บมากินได้แล้วนะครับ ซึ่งก็มีพอสมควรนะครับ บางลูกก็ใหญ่ บางลูกก็ยังเล็กนะครับ ซึ่งถ้าจะเห็นว่านะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณ2อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ มีดอกนะครับ แล้วก็ เริ่มทยอยติดลูกมานะครับ ตอนนี้ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ก็พอมีกินแล้ว นะครับ ต้นก็ อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ตรงนี้ มีบางต้นนะครับที่ ตายไปนะครับกำลังหาสาเหตุอยู่ว่าจากอะไรนะครับ มันยืนต้นตายไปเลยนะครับ ซึ่ง หักลำต้นดูแล้วก็ไม่มีหนอนนะครับ ที่เข้าไปใช้ในลำต้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าปลวกหรือว่ามดนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ตายไปประมาณสัก 3-4 ต้นนะครับ ที่เหลืออยู่ก็ ยังพอมีกินนะครับ อาจจะเหลือได้ขายด้วยซ้ำไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นมะเขือมันพัทลุงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอน ท้ายคลิปนะครับ ก็จะเห็นว่า ผมจะหักให้ดูนะครับ จะเปลือกบางนะครับ จะนิ่มแล้วก็ เนื้อจะขาวนะครับ ตัวนี้จะมีรสชาติหวานมันนะครับ ผัดอร่อย กินกับน้ำพริกกินสดๆนะครับ ไม่มีรสชาติของความขมนะครับ ตัวนี้ ครับ จากการเดินสำรวจลูกของแต่ละต้นนะครับ บางต้นก็มีเยอะ บางต้นก็มีน้อยนะครับ ก็สลับกันไปนะครับ จะเห็นนะครับว่าถ้า <coughs> ตอนที่จับนะครับ ที่กดลงไปเนี่ย จะนิ่มมากนะครับ อันนี้เพิ่งเก็บมาจากต้นใหม่ๆเลยนะครับ ไม่ได้ตั้งไว้แล้วไม่ได้เหี่ยวนะครับ ไม่ได้เฉานะครับ เพิ่งเก็บมาสดๆจากต้นนะครับ เราหักนะครับ ก็จะเห็นว่าเปลือกจะบาง เนื้อนี่จะนิ่มจะขาวนะครับ จะมีความหอมนะครับ ตัวนี้ ซึ่งก็ ถือว่า รสชาติอร่อยนะครับ เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับ อาจจะ ไว้จำหน่ายจ่ายแจกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาไว้ทำ เมล็ดพันธุ์ต่อไปนะครับ ยังไงแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม